สวัสดีค่ะ PhingPhing สวัสดีค่ะหน่อย ทำมือทำไงลูก โอ้ยสวัสดีค่ะคนสวยของพ่อวันนี้ PhingPhing มีอะไรมาเล่นเหรอลูก PhingPhing มีอะไรนะกล่องสองกล่อง ยาวประมาณ1 ฟุตนะเกือบฟุตเลย
ยังไม่แกะกันเลยนะ
มันมีอะไรอยู่ข้างในลูกเขย่าสิ เอ๊ะอะไรอ่ะ มันคืออะไรคะ ไหนของ PhingPhing เขย่าสิ เขย่าเขย่า อ้า โอ้ หลุดออกมาแล้ว มันคืออะไรมันคืออะไร มันคืออะไรหลุดออกมาแล้วมันหลุดออกมาแล้ว
แสงไฟ
มันคือ แท่งคริสตัลไฟเรืองแสงฟุ๊บ โอ้โหหลากสีเยอะมากเลยหนึ่งกล่องจะมี50ชิ้นนะครับดูซี่ดูซี่
ตาสีไหนดีนะ
สีไหนดีอ่ะลูก
สีนี้
ลองเขย่าสิ
มัน
เดี๋ยวมันงอได้ด้วยนะนี่มันงอได้ด้วยนี่มันหักโอ้โหพอหักปุ๊บมันขึ้นแสงเรืองแสงเลยลูก โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ ไหนดูสิดูสิ
มันมีเขย่าก็มัน
มันเป็นสีอะไรอ่ะลูก มันเป็นสีอะไรคะ สีฟ้าหรือเปล่า ใช่เปล่า อ๋อมันเป็นสีฟ้าไหนพ่อลองสีดูสิ
บ้าจี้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 
เอา PhingPhing ดู PhingPhing ดู หนึ่งสอง
อะไรเนี่ย
ว้า
อะไรไม่มีคุณ
วหักหักหักพอเราหักหักโค้งโค้งงี้นะมันแสงมันขึ้นเลยเห็นไหมเห็นไหมแสงขึ้นแล้วแม่เป็นสีอะไรแม่ แม่เป็นสีอะไร เป็นสีแดงเห็นไหม
และอันนี้
มันพี่เป็นสีอะไรข้อต่อให้ด้วยเนอะ
น้ำเงินแหวนใช่ป่ะแม่
นี่ในกล่องนี้นะมีอะไรให้รู้ไหม ในกล่องนี้โอ้โหหาวหาว ในกล่องนี้มีข้อต่อให้ด้วยเห็นไหม เรามาเล่นดูสิ
ไม่ค่อยจ่อมันเป็น
ไหนเราลอง กำแล้วลองหักดูสิ PhingPhing ลองกำแล้วลองหักดูสิดูนะหนึ่งสอง ว้าว ว้าวแม่ดูสิแม่ โอ้โหเรื่องแสงเลย ผิงกำดูสิกำดูสิเอาผิงลองหักกำแล้วหักกำแล้วโค้งๆหักงี้นะหนึ่งสอง ว้าว ว้าวเป็นสายรุ้งเลย สายรุ้งก็คือเรนโบว์ภาษาอังกฤษคือเรนโบว์นะลูกว้าวผิงทำได้
ไม่แตกเลย
ไม่แตกเลยมันเป็นพลาสติกนะครับหนูผิงลองทำดูสิลูก
แม่บอกว่ามันแตก
ไม่แตกลูกลองทำดูสิโค้งดูสิโค้งทำโค้งดูทำโค้งเหมือนพ่ออ่ะ ลองเริ่มดูหนึ่งสองหนึ่งสอง ว้าว ว้าวผิงทำได้ เรื่องแสงแล้วลูกลองปิดไฟปิดไฟปิดไฟเราลองปิดไฟดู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 
ยังไง ไม่มีที่ต่อ
ได้เอาพิงเขย่าก่อนเขย่าให้มันออกเงี้ยลูกโอ้นี่เป็นสีส้มสวยไหม
ฉันต้องเขย่าเลย
นี่เราต้องฉีกตัวนี้นะอันนี้คือเขานี่ตัวต่อนะลูก ฉีก เริ่มได้ ต่อไงรู้ไหมเสียบผิงเสียบเข้าตรงนี้ตรงปลายนี่ นี่เสียบเข้าไปนี่ได้แล้ว นี่เขย่าเขย่าหน่อยเขย่าเขย่า ผิงอยากได้สีอะไรเอาแขนมาผิงก็เอามาตองนี้ ชึบนี่เห็นไหมว้าว เอาเลยพ่อทำหนึ่งสอง โอ้โหพิงดูสิโอ้โห ดูสิโอ้โหสวยเหมือนสายรุ้งเลยอะลูก เหมือนสายรุ้งเลยสวยมากเดี๋ยวพ่อต่อเดี๋ยวพ่อช่วยต่อ เนี่ยว่างช่วยต่อนะ ดูนะดูนะพิงดูนะ
ไม่กลัวมันจะหัก
ไม่หักค่ะลูกหนึ่ง สอง ว้าวแม่ดูแม่ดูแม่ดูว้าวเห็นหน้าผิงเต็มเลย <laughs> ว้าวดูสิดูสิ
ทำไมมันไม่เรืองแสงอ่ะ
ว้า วมันเรืองแสงมันเรืองแสง มาเรามาต่อเรามาต่อกันฮะ
มันไม่เรืองแสง
เดี๋ยวเรามาต่อกันนะเขามีข้อต่อให้เดี๋ยวเราจะต่อพิงทำเป็นกำไลได้นะลูกนี่ ว้าวเห็นหน้าพิงพิงเลยไหนดูสิหน้าพิงพิงอยู่ไหนอยู่นี่ วิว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  โอ้โหอันไหนอันไหนลูกยังไม่เรืองแสงเราลองหักเงี้ยมันก็จะเรืองแสงเห็นไหม เราลองโค้งๆดูมันก็จะเรืองแสงเห็นไหม นี่ดูนะดูนะดูนะ นี
แล้วมัน่ต่อกัน
เราเอามาต่อกันนะเดี๋ยวเรามาต่อกัน ว้าว หญิงได้อะไร <laughs> สวยไหมลูก
เล็ก
ว้าวสวยไหมสวยไหมสวยไหม
ใหญ่ ใหญ่
เดี๋ยวเราปิดไฟสิเดี๋ยวเราปิดไฟ เอาไปเดินได้ มุง เทวดาน้อยวันนี้เธอจะไปไหน
ไม่ใช่เจ้าหญิง
เอาไปช่วยเจ้าหญิงนะเอาเริ่มเดินได้เดินมาได้เดินยังไงเดินยังไง เดินนะเอาวางไว้นั่นเหรอเอาไม่ใส่หัวเหรออ๋อเทวดาเขาต้องมีห่วงด้านบนนะ
ไม่ใช่ เขาก็มี มือเสียเขาก็ไม่มีมือเสียเขารถ
จริงเหรอ
จะวิ่ง รถจะวิ่งนู่นเลยไม่ใช่ผู้หญิง
โอเคเอาเริ่มเดินได้เทวดาน้อย น่ารัก หลุดเหรอลูกหญิงเล่นวันนี้เล่นพอแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีเพื่อนๆก่อนค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ฟิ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 